วันนี้ จะมาแนะนำการ รถจี๊ป CJ5 พอดีเบรกติด <coughs> ขั้นแรก ต้อง ใช้แม่แรง ขึ้นแม่แรงก่อน ขึ้นแม่แรงเสร็จแล้ว ลองเทส หมุนล้อดู ล้อยังติดใช้ไม่ได้ ก็ต้องถอดล้อออก ถอดล้อเสร็จ ได้น้ำมันโซเน็ก ฉีด บริเวณขอบเบรก และด้านในของเบรก <coughs> ถอดล้อออกมาแล้ว แล้วก็ฉีดโซเน็ก บริเวณรอบๆ ทิ้งไว้สัก 2-3 วัน เคาะบริเวณข้างๆด้วย ทิ้งไว้สัก 2-3 วัน แล้วก็ ลองมาขยับใหม่ พอ จานเบรกขยับได้ก็ ใส่ล้อเข้าไปใหม่ เสร็จแล้วก็ขันให้แน่น ลองเทสดู โอเคหมุนได้แล้ว แสดงว่าใช้ได้แล้ว ง่ายมาก ไม่ยาก ถ้า ท่านไหนเบรกติดก็ลองไปทำดูครับ ง่ายง่าย ไม่ยาก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ